ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการ นะครับใส่ คำอธิบายใต้ภาพ นะครับคำอธิบายใต้ภาพแล้วก็ นะครับจะส่งผลนะครับไปยัง หน้าสารบัญภาพโดยอัตโนมัตินะครับปกตินะครับการจัด การจัดเอกสารให้ถูกหลักวิชาการเนี่ยนะครับนะครับเมื่อเราเอาภาพมา insert ในหน้า ของเอกสารแล้วนะครับ ใต้ภาพแต่ละภาพเนี่ยนะครับเราจะต้อง มีคำอธิบายภาพนะครับว่าภาพเนี่ยคือภาพอะไร แล้วก็เป็นภาพที่เท่าไหร่ของเอกสาร ฉบับนั้นๆนะครับซึ่งเรานะครับ เราจะไม่ใช้การพิมพ์เนาะเนี่ยเราจะไม่พิมพ์แบบนี้นะครับ เราจะไม่พิมพ์ว่าภาพที่หนึ่ง แสดงสินค้า โอท็อป ของจังหวัดอะไรก็ว่าไปเนาะ อ่ะเราจะไม่พิมพ์เนาะเราจะไม่พิมพ์แบบนี้เนาะเราจะไม่พิมพ์เองเนาะ เราจะไม่ไม่พิมพ์แล้วเรามาเคาะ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 แบบนี้เราไม่ทำเนาะเราไม่ทำด้วยวิธีนี้ เราจะใช้เมนูของความสามารถของ Microsoft Word ที่มันมีอยู่แล้วเนาะนะครับถ้าเราทำวิธีนี้เนี่ยมันจะ มันจะไม่สามารถทำหน้าสารบัญ ภาพโดยอัตโนมัติได้นะครับเราต้องเราต้องใช้คุณสมบัติของมันนะครับวิธีทำนะครับเราจะไปที่เมนู reference ตรงนี้เนาะนะครับเราจะไปที่เมนู reference นะครับในเมนู reference เนี่ยนะครับมันสามารถทำได้สองอย่างนะครับส่วนใหญ่ก็จะทำสารบัญภาพกับสารบัญตารางก็คือคำอธิบายใต้ภาพกับคำอธิบายที่ตารางนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับจะเป็นการทำ คำอธิบายใต้ภาพนะครับวิธีทำนะครับเราก็จะนะครับไปเลือกที่เมนู insert caption นะครับก็คือ คำอธิบายนะครับ นะครับแทรกคำอธิบายเข้ามานั่นเองนะครับพอเราคลิกเข้าไปแล้ว นะครับตรงคำว่า label ตรงนี้นะครับตรงคำว่า label ตรงนี้มันก็คือภาพนะครับก็คือภาพนะครับ figure แต่ตรงคำว่า label ตรงนี้นะครับเนาะ ของผมทำไว้แล้วมันมีคำว่าภาพที่แล้วล่ะนะครับแต่ถ้าของใครไม่มีเนาะตรงนี้เราสามารถ delete label ชื่อออกไปได้ นะครับของใครไม่มีคำว่าภาพที่ นะครับเราก็สามารถทำได้ด้วยตนเองนะครับวิธีทำก็คือ เราไป insert caption แล้วเราตรง new label ตรงนี้นะครับเราก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับคำว่าภาพที่ เนาะพิมพ์แค่นี้นะครับคำว่าภาพที่ นะครับแล้วก็ตอบโอเคไป นะครับนะตรงแคปชั่นตรงนี้มันก็จะขึ้นให้อัตโนมัตินะครับว่าภาพที่หนึ่ง เนาะ นะครับผมตอบโอเคไปนะครับอ่ะคำว่าภาพที่หนึ่งมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมขยายให้ใหญ่ๆให้เห็นอ่ะคำว่าภาพที่หนึ่งมาแล้วนะครับหลังจากนี้คำอธิบายใต้ภาพเนี่ยเราจะต้องเป็นคนพิมพ์เองเนาะ นะครับแสดง ภาพ สินค้า โอท็อป ของ จังหวัด ปัตตานีเนาะผมผมพิมพ์อย่างนี้เนาะ อ่ะตอนนี้มันมาแล้วนะครับภาพที่หนึ่งนะครับเนาะตรงนี้สามารถ จัดหมวดหมู่ได้นะครับ นะครับตรงนี้สามารถตรงนี้เราสามารถจัดได้นะครับอ่ะนะครับภาพที่หนึ่งเนาะเราได้แล้วล่ะ อ่าต่อมาครับภาพอื่นๆก็เช่นเดียวกันเนาะ อ่าภาพนี้ครับสมมุติภาพนี้เนาะนะครับเราก็ไปเป็นภาพที่สองนะครับเราก็ไป insert caption อีกนะครับ อ่าภาพที่มันมาแล้วเห็นไหมครับตรงแคปชั่นตรงนี้มันจะขึ้นคำว่าภาพที่สองให้โดยอัตโนมัติเลย นะครับเราก็ตอบโอเค นะครับอ่าภาพที่สองเป็นภาพอะไรครับ อ่าเหมือนเดิมเลยครับ เราพิมพ์ไปนะครับว่ามันคือภาพอะไร นะครับแสดง สินค้า โอท็อปอ่ะผมขออนุญาตนะครับพิมพ์อ่าปุ๊บ ข้าวหลามนะครับพิมพ์ไปอ่า นะครับอะไรนะครับ จัดไปนะครับตรงนี้จัดได้นะครับ อ้าวภาพที่สามครับเหมือนเดิมเลยครับ นะครับ เราอยู่ที่เมนู reference นะครับเราคลิก insert caption เห็นไหมครับคำว่าภาพที่สามมันก็จะมาปรากฏให้ทันที นะครับ อ่า นะครับก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับ ก็พิมพ์ไปนะครับก็แล้วแต่อันนี้แล้วแต่การ การอธิบายภาพนะครับ ว่ามันคือภาพ อะไรก็ใส่คำอธิบายมันสอดคล้อง เนาะนะครับ อ่าเราก็สามารถจัดได้เนาะตรงนี้เราสามารถจัดได้ นะครับ นะครับได้มาสามภาพเนาะผมยกตัวอย่างเนี่ยได้มาสามภาพแล้วนะครับอ่ะทีนี้นะครับ ขออนุญาตย้อนกลับไปที่ที่เรื่องของการจัดสไตล์นะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ นะครับจะเห็นว่าพอผมคลิกที่คำอธิบายใต้ภาพเนี่ย เนาะผมคลิกที่คำอธิบายใต้ภาพ จริงๆแล้วมันจะมีสไตล์ขึ้นมาหนึ่งสไตล์นะครับ นี่ผมคลิกที่คำอธิบายใต้ภาพสไตล์ตัวนี้มันชื่อว่าสไตล์แคปชั่นเนาะมันจะเกิดขึ้นมาก็ต่อเมื่อเราพิมพ์ insert caption เข้าไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับจำได้ใช่ไหมครับเราอยู่เมนู reference แล้วเรา insert caption นะครับอะไรก็ตามที่เราพิมพ์ด้วย insert caption เนี่ยนะครับมันจะเกิดเป็นสไตล์ caption ขึ้นมา แสดงว่าสไตล์ caption ตรงนี้เราสามารถใช้ความรู้เก่าเลยครับเราสามารถ modify เป็น เป็นข้อความตามรูปแบบต่างๆได้นะครับผมจัดตัวหนา นะครับฟอนต์สิบหก ที เอช สารบัญเหมือนเดิมเลยครับเห็นไหมครับ เราใช้ความรู้ใหม่เราใช้ความรู้เดิมมามาจัดทำได้เลย นะครับ paragraph ผมเลือก ศูนย์ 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 non single alignment ผมขอเลือกเป็น นะครับผมเลือกเป็น center ก็ได้ครับจับตรงกลาง เนาะอ่ะนี่ครับเห็นไหมครับประมาณนี้ นะครับ นะครับ โทษที delete เร็วไปนิดนึง เนาะเนี่ยนะครับพอผม นะครับ นะครับนี่นะครับ ผมจัดนะครับเห็นไหมครับพอผมมาคลิกภาพเห็นไหมครับทุกอันที่เป็น ที่เป็นนะครับสไตล์ที่มันเป็นแคปชั่นมันก็จะถูกเปลี่ยนเป็นตามที่เรา นะครับตามที่เราเซตค่าทันทีเห็นไหมครับมันจะถูกเปลี่ยนไปตามที่เรา เซตค่าทันทีเลยครับ นะครับทุกๆอย่างนะครับมันจะถูกเปลี่ยนไปเลยครับเห็นไหมครับเปลี่ยนไปตามค่าที่เราตั้งไว้ทันที นะครับ เนาะนะครับตรงนี้มันเกิดคำอธิบายใต้ภาพแบบอัตโนมัติขึ้นมาแล้ว นะครับ อ่ะทีนี้มันจะส่งผลไปยังหน้า สารบัญภาพได้อย่างไรเนาะผมพูดถึงเรื่องของสารบัญภาพ นะครับเนาะ ผมขอหน้าเปล่าขึ้นมาหนึ่งหน้านะครับผมขออนุญาต อ่ะ นะครับผมได้หน้าเปล่าขึ้นมาหนึ่งหน้าเนาะ นะครับผมเขียนหน้านี้ว่าเป็นสารบัญ ภาพนะครับ นะครับ เนาะสารบัญภาพนะครับของผม นะครับ อ่ะ นะครับเดี๋ยวหน้านี้ผมจะทำเป็น ทำเป็นสารบัญภาพให้ดูนะครับ นะครับจากเอกสารที่มีอยู่สองหน้าก่อนนะครับทำให้ดูเป็นตัวอย่าง นะครับ ตรงหน้านี้นะครับเราจะทำเป็นหน้าเมนูสารบัญภาพซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเอกสารของเรา เนาะเราก็ไปที่เมนู reference เหมือนเดิมนะครับ นะครับแล้วก็ดูเมนูที่เขียนว่า insert table a fig of figure ก็คือการแทรกตาราง เนาะแทรกตารางนะครับที่เป็นสารบัญนะครับเราก็คลิกได้เลยนะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็มันจะขึ้น Table of Figure มานะครับตรงนี้เป็นรูปแบบของสารบัญ นะครับรูปแบบของสารบัญเราสามารถ preview ดูได้นะครับว่าต้องการเป็นรูปภาพแบบไหนนะครับตรงนี้นะครับจุด ต้องการไหมนะครับจุดที่ยังนำไปยังภาพอ่ะผมไม่เอานะครับ อ่ะผมตอบโอเคเลยนะครับ อ่ะเห็นไหมครับ เราไม่ต้องนั่งพิมพ์เลยเห็นไหมครับสารบัญภาพจะมาปรากฏโดยอัตโนมัติเลย เห็นไหมครับซึ่งในสารบัญภาพจะมีข้อมูลอะไรบ้าง มีข้อมูลแสดงภาพที่เท่าไหร่ครับ คือ insert caption ที่เราตั้ง นะครับ แสดงภาพว่าอะไรสินค้าอะไรก็คือ นะครับรายละเอียดของภาพที่เราพิมพ์ไปเมื่อสักครู่ นะครับ แล้วก็เลขหน้าจะขึ้นมาให้โดยอัตโนมัติเนาะ เลขหน้าตรงนี้จะขึ้นมาให้โดยอัตโนมัติเลย นะครับอันนี้มีประโยชน์มากนะครับมีประโยชน์มากตรงที่นะครับเกิดเราแก้ไขเอกสารเรามีการลบภาพเรามีการเปลี่ยนภาพ อะไรต่างๆผมยกตัวอย่างเนาะ ยกตัวอย่างอ่ะ ผมยกตัวอย่างว่าผมเปลี่ยนภาพที่สองนี้ นะครับ นะครับเกิดวันดีคืนดีผมอยากจะเปลี่ยนภาพที่สองไม่เป็นข้าวหลามแล้ว นะครับ อ่ะผมคลิกขวานะครับผม change picture นะครับตามสูตรเดิมเมื่อสักครู่ นะครับผมเบลาภาพใหม่อันนี้ผมสาธิตสมมุติให้ดูเนาะ อ่ะผมเอาเป็นรูปนี้นะครับ อ่านะครับรูปภาพใหม่ผมมานะครับรูปภาพใหม่ผมมาแล้วแสดงว่านะครับคำอธิบายผมตรงนี้มันก็น่าจะต้องเปลี่ยนไปใช่ไหมครับ มันก็น่าจะต้องเปลี่ยนไปด้วย นะครับ อ่าผมก็มาแก้เฉพาะคำอธิบายเนาะ ผมก็มาแก้เฉพาะคำอธิบายคำว่าภาพที่ผมไม่ต้องแก้เนาะ นะครับผมก็มาแก้เฉพาะคำอธิบาย อ่ะแสดงภาพวัด อ่ะเนาะ อ่านะ ตรงนี้นะครับพอเราแก้ตรงนี้เนาะเราแก้ภาพตรงนี้แล้วนะครับกลับไปดูที่ ที่สารบัญนะครับตรงนี้นะครับมันยังไม่เปลี่ยนใช่ไหมครับ ถ้าเราต้องการอัปเดตข้อมูลทุกครั้งที่เรามีการอัปเดตข้อมูลมีการแก้ไขคำอธิบายภาพมีการลบภาพอะไรต่างๆไปเราจะต้องมาอัปเดตตรงสารบัญภาพนะครับโดยการ คลิกขวาที่ข้อมูลตรงนี้นะครับแล้วก็เลือก เมนูที่เขียนว่า Update Field นะครับตรงนี้ให้พวกเราเลือกด้านล่างนะครับถ้าเราติ๊กอันบนมันจะบอกว่าแก้ไขเฉพาะเลขหน้า แต่ถ้าตัวล่างเนี่ยมันจะบอกว่าอัปเดตข้อมูลทั้งหมดนะครับผมตอบโอเคนะครับ อ่าเห็นไหมครับว่า ภาพที่สองเนี่ยคำอธิบายภาพมันเปลี่ยนไปแล้วเป็นแสดงภาพวัดทุ่งพลา ซึ่งตรงกันเลยกับที่เราเปลี่ยนเมื่อสักครู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ จะเห็นว่าตรงนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะครับในการ ในการจัดเอกสารในกรณีที่เราต้องการเปลี่ยนภาพ ในกรณีที่เราต้องการเปลี่ยนคำอธิบายภาพต่างๆนะ นะครับมันก็จะไป ปรากฏโดยอัตโนมัตินะครับในการทำสารบัญภาพอัตโนมัติในในในตัวเอกสารตัวนี้เลยเราไม่ต้องมานั่งลบแล้วพิมพ์ใหม่เลยต่างๆอยู่เนาะนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะพูดในเรื่องของการแทรกภาพ นะครับการทำคำอธิบายใต้ภาพแล้วก็การทำสารบัญภาพนะครับส่วนในคลิปต่อๆไปผมก็จะพูดถึงในส่วนที่คล้ายคลึงกันก็คือเรื่องของการแทรกตารางการทำคำอธิบายตารางแล้วก็การทำสารบัญตารางต่อมาก็จะมีลักษณะ ที่การทำงานที่ใกล้เคียงกับคลิปคลิปนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับขอบคุณครับ